มาหาเงินในอากาศกัน เริ่มต้นเลยขั้นแรกเลยเราเข้า Facebook เราจะมาสร้างเพจเพื่อหาเงินในอากาศกันนะครับ เสร็จแล้วเลือกตรงนี้ครับ มือขวามือบน แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่าเพจ เราจะมาสร้างเพจเพื่อหาเงินในอากาศกันกดสร้าง สร้างเสร็จแล้วก็เริ่มกันเลย เริ่มกันเลยชื่อเพจผมใช้คำว่ามาหาเงินในอากาศกัน กดถัดไปทำตามผมไปเลยนะครับ ชื่อก็ต่างกันไป หมวดหมู่ตรงนี้ใส่คำว่าออนไลน์ เพราะว่ามันจะบังคับหาหมวดหมู่เนาะอันอื่นมันหาไม่เจอ ก็เลือกนี่เลยครับบริการตลาดออนไลน์ ใครจะเลือกเป็นอันอื่นก็ได้นะครับ ที่ตรงกับที่เราต้องการ ผมใส่อย่างเดียวก่อนกดสร้างอ่าก็อธิบายหน่อยก็คือทำตามไปเลยนะครับ อันนี้ไปก็ได้หาแบบผมเลย หาเงินออนไลน์ทำตามไปเลย เว็บไซต์มีไหมไม่มีอะไรก็ข้ามไปก่อนโทรศัพท์ข้ามไปก่อน อันนี้อย่างเร็วๆเลยนะ ถ้าให้ดีเราควรจะกรอกให้ครบนะครับ ตามนี้นะ แล้วกดถัดไปนะครับ สมควรจะกรอกให้ครบนะครับ เพื่อความเพิ่มการมองเห็นนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็มาหาเงินในอากาศกัน ข้ามหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับแต่งอันนี้กันนะ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ได้ กดถัดไป เดี๋ยวเขาจะบอกให้เราทำเองอะครับ ค่อยๆทำไป อันนี้เขาจะบอกให้ผูกติดกับ WhatsApp ไม่ต้องครับ ก็ข้ามไป จริงๆ สมควรจะผูกติดนะครับ เรามีเพื่อนคนไหนเราก็เชิญเพื่อนนะครับ เชิญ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 ให้หมด อ่า ตรงนี้ผมก็ข้ามไปนะครับ ถัดไป ถัดไปแล้วก็ตรงนี้มีอะไรบ้าง เพิ่มรายการโปรดของคุณไปยังอะไรยังไงนะครับ ผมกดถัดไปก่อน อ่านดูรายละเอียดนะครับ อันนี้ค่อนข้างเร็วนะ เพราะมันต้องทำคลิปสั้นนะครับ การแจ้งเตือนโปรไฟล์ตามนี้เลยนะครับ ทำตามไปเลย กดเรียบร้อย เห็นไหมครับ เท่านี้ครับ มันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การทำเพจ ผมจะต้องไปปรับแต่งให้อยู่ในหนึ่ง หนึ่งนาทีได้ แล้วเดี๋ยวเรามากดตรงนี้ครับ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์อะไรกันนะครับ ตรงนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำรีวกันนะครับ กดปิดไปก่อน เท่านี้ครับ เรียบร้อยละ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการทำรีว แล้วก็การทำแอปไอการทำคลิปเพื่อหาเงินออนไลน์กันนะครับ